สวัสดีครับน้องๆต้อนรับเข้าสู่ช่วง Fit and Fun เย้ นะครับ พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับ พี่เอส กนกศักดิ์ อุพันธา Head of Training and Development จาก WE Fitness จำกัด วันนี้พี่เอสไม่ได้มาคนเดียวนะครับ พี่เอสมาพร้อมกับพี่ซีเจนั่นเองครับ พี่ซีเจสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า พี่ซีเจแนะนำตัวกับน้องๆหน่อยครับ
พี่ซีเจอนุชิตทองจินดานะครับ เป็น General Manager WE Fitness สาขาเมเจอร์รัชโยธินครับ
เย่นะครับ วันนี้อย่างที่ได้บอกไปเนาะพี่ซีเจเนาะ ช่วงนี้ทำอะไรยังไงอยู่บ้างดูแลตัวเองยังไงบ้างครับพี่ซีเจ
ก็ช่วงนี้นะครับก็ออกกำลังกายครับ
อ่า
ผมออกกำลังกายเนี่ยสามวันต่อสัปดาห์นะครับอ่าแล้วก็เลือกรับประทานอาหารที่มีโปรตีนนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้ออยู่ครับ
สุดยอดสุดยอด อืม ว้าวสุดยอดมากเลยเมื่อสักครู่พี่ซีเจบอกว่ากำลังดูแลตนเองแล้วก็พูดถึงเรื่องของการรับประทานอาหารหรือว่าการกินเนาะน้องๆอยากทราบไหมครับว่าการกินเนี่ยจำเป็นต่อการวิ่งมากน้อยแค่ไหนวันนี้เพชรขอเป็นตัวแทนของน้องๆพูดคุยกับพี่ซีเจเลยละกันพี่ซีเจแนะนำน้องๆรวมถึงคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยครับว่าการกินเนี่ยจำเป็นต่อการวิ่งยังไงบ้างครับพูดคุยกับน้องๆได้เลย
ใช่ครับ อ่าครับ ครับจริงๆน้องๆนะครับการที่เราจะวิ่งเนี่ยการกินเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะครับจริงๆเราแบ่งการกินออกมาเป็นสามช่วงง่ายๆเลยนะครับเพื่อให้เราเตรียมตัวในการวิ่งได้อย่างดีมากยิ่งขึ้นนะครับช่วงแรกเลยคือช่วงที่เราก่อนที่เราจะซ้อมวิ่งนั่นเอง
อืม ครับ ครับผม อื
นะครับช่วงที่สองคือในช่วงที่เรากำลังจะวิ่งนั่นเองส่วนช่วงสุดท้ายก็คือหลังจากที่เราวิ่งเสร็จแล้วนะครับ
ม ครับ ดีเลยนะครับวันนี้บอกได้เลยว่าคอนเทนต์ของเราก็คือกินยังไงนี่แหละนะครับให้การวิ่งเนี่ยได้มีประสิทธิภาพแล้วก็วิ่งเราไม่เหนื่อยมากจนเกินไปใช่ไหมครับพี่ซีเจเอ๊ะแล้วแบบนี้เมื่อสักครู่พี่ซีเจบอกว่าการกินเนี่ยจะต้องมีการเตรียมถึงสามช่วงใช่ไหมก่อนที่จะวิ่งแล้วเราจะต้องเตรียมตัวยังไงครับก่อนที่เราจะช่วงในซ้อมวิ่งเนี่ยจะต้องกินยังไงบ้างพี่เจ
ใช่ครับ ใช่ครับ อ่าน้องๆง่ายมากๆเลยนะครับเวลาที่เราจะซ้อมวิ่งแน่นอนว่าเราจะต้องกินอาหารที่มีประโยชน์นะครับให้อิ่มท้องแล้วก็ย่อยง่ายมากยิ่งขึ้นพี่ซีเจขอแนะนำง่ายๆเลยนะครับก็กินง่ายๆเลยก็คือเราก็กินข้าวเนี่ยแหละครับ
ครับผม อืม ครับ อ่า
นะครับหรือถ้าเราไม่อยากกินข้าวเราอยากกินขนมปังก็ได้ครับ
อย่างอื่นได้ไหมอย่างอื่นได้ไหม อ๋อขนมงั้นน้องๆตอนนี้บอกได้เลยว่าเตรียมมาเลยเตรียมมาเลยเป็นขนมปังอย่างนี้เหรอ
อ่า ขนมปังดีกว่าครับถ้าเป็นขนมขบเคี้ยวเนี่ยนะครับอาจจะไม่ค่อยเอ่ออาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับร่างกายนะครับ
อ๋อ ครับผม อืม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 
หรือถ้าที่ดีที่สุดที่พี่จะแนะนำเลยนะครับก็คือกล้วยหอมนั่นเอง
ครับ ว้าว
นะครับเพราะว่าเราสามารถที่จะกินได้ง่ายแถมย่อยได้ง่ายใช้พลังงานได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ
เยี่ยมมากๆเลยนะครับนี่ก็คือการเตรียมตัวเรื่องของการกินนะครับระหว่างที่น้องๆกำลังที่จะซ้อมวิ่งอยู่อย่าลืมนะครับน้องๆว่าช่วงนี้การดูแลตนเองในเรื่องของการกินหรือว่าการรับประทานอาหารนี่แหละจำเป็นมากๆเลยเนาะพี่ซีเจเนาะเอ๊ะแบบนี้แล้วพอถามได้ไหมพี่ซีเจว่าต้องต้องกินยังไงที่จะช่วยให้เราแบบเอ่อ
ใช่ ใช่ครับ
วิ่งได้ดีหรือว่าไม่ได้เหนื่อยมากจนเกินไปต้องมีการเตรียมความพร้อมมีเทคนิคไหมแนะนำหน่อยแนะนำหน่อย
แนะนำเทคนิคง่ายๆสำหรับน้องๆนะครับที่
อืม ครับผม
วันที่เราจะวิ่งนะครับ พี่แนะนำนะครับอย่าอดอาหารมื้อเช้า
ว้าว
อ่า นะครับมื้อเช้าเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ทานอาหารมื้อเช้านะครับเราก็จะไม่มีแรงวิ่งนั่นเอง
ครับผม อืม อื
นะครับแล้วก็พี่ซีเจแนะนำอีกอย่างหนึ่งคือ
ม ครับ
เราไม่ควรจะทานหรือกินอาหารที่รู้สึกว่ามันรสจัดหรือว่าทำให้เราท้องเสียได้ง่ายนะครับยกตัวอย่างเช่นนมเปรี้ยวนะครับชากาแฟนะครับหรือไม่ก็เอ่ออาหารที่มีกากใยสูงนะครับนั่นเอง
อืม อืมนะครับทั้งหมดนี้นะครับที่พี่ซีเจแล้วก็เพชรเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะฝากน้องๆนะครับสำหรับการเตรียมตัวในเรื่องของการวิ่งสุดท้ายสุดท้ายพี่ซีเจมีเรื่องของการแนะนำในการเลือกรับประทานอาหารไปแล้วนะครับอยากจะฝากถึงน้องๆหน่อยตอนนี้เขาเตรียมพร้อมการวิ่งหรือว่าส่งต่อกำลังใจในเรื่องของการเลือกรับประทานอาหารหน่อย
อ่านะครับก็พี่ซีเจก็อยากจะฝากน้องๆนะครับที่อยากจะเตรียมตัวออกกำลังกายโดยการวิ่งนะครับแนะนำว่าควรจะทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับหลีกเลี่ยงของทอดของมันนะครับหรือไม่เราก็ทานอาหารที่เกินความจำเป็นนะครับอย่าทานให้มันอิ่มจนเกินไปไม่งั้นเดี๋ยวเราจะวิ่งแล้วจุกนะครับ
อืม อ่า <laughs> ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะครับแล้วก็คุณผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมนะครับนี่คือช่วง
ใช่ครับ
Fit and Fun นะครับ พี่ เอส แล้วก็พี่ ซี เจ อยู่กับคุณผู้ชมอยู่นั่นเองนะครับและนี่ทั้งหมดนี้นะครับคืออีกหนึ่งเทคนิคเคล็ดลับดีๆนะครับที่จะมาฝากสำหรับน้องๆหนูๆที่กำลังจะเตรียมตัวในการวิ่งและเลือกกินเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และส่งผลจากการวิ่งให้สุขภาพแข็งแรงนั่นเองนะครับวันนี้เราทั้งสองคนครับต้องขอตัวลาไปแล้ว
ครับ
พี่ เอส แล้วก็ พี่ ซี เจ นะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในช่วงหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ